อายเอ๋ย โอ้ยชายเอ้ยตัวให้น้องน้องคอยท่าเจตนามาลืมกันพอถึงปีอาจากบ้านหัวใจนั้นก็เปลี่ยนแปลง แล้วนะ ชายเอ้ยไปพอสู้อยู่ต่างแดนไปพอแฟนอยู่ต่างที่อย่าปล่อยวางคนทางนี้ไอหาวิธีดอกลืมกัน โอ้ยชายเอ้ยถอยสัญญาสองเฮานั้นโอต่อกันเป็นพันหน บ่อยากเสือว่าใจคนสิลืมได้ดอกง่ายได้ คนมีแฟนหลายเขาว่าเสียใจบอกเป็น อายคงได้เห็นเมื่อมีสาวเขาคิวรอน้องเสียน้ำตาแต่อายในด้านหัวรอคนใหม่ยืนรอคนเก่าบ่งอบอกแพ้คนใหม่ยืนรอคนเก่าคือน้องนั้นน้อง อายบ่งอ บอกแพ้ โอ้ยชายเอ้ยน้องบ่มีน้องทางแก่ต้องยอมแพ้ยอมเสียใจจากมือนี้เป็นต้นไปสิตั้งใจลืมคือกัน ชายเอ้ยอยากหัวใจเคยผูกพันลืมอายนั้นคงบ่ง่ายว่าสิลืมน้อยยามใดน้ำตาไหลอยู่เรียงเลียง ละนา
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้แน่ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มอันสดใสนำใจไมตรีของพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะผู้จัดงานทุกๆท่านนะครับกลุ่มพัฒนาสตรีอำเภอท่าใหม่ที่ให้โอกาสและก็เมตตากับหมอลำใจเกินร้อยดูแลอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาถึงครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วสนับสนุนเข้ามาชมการแสดงในวันนี้นะครับหวังว่าทุกท่านจะได้รับความสุขมองได้ผิดพลาดการแสดงตรงไหนที่ไม่สมบูรณ์นะครับขอกราบประทานอภัยพี่น้องทุกๆท่านมองได้ดีให้พี่น้องย่องตื่มอย่าลืมหมอลำใจเกินร้อยเด้อมืออื่นไปทำการแสดงต่อ นะครับอยู่ไทยวัสดุมีนบุรีครับหวังว่าโอกาสหน้าฟ้าไม่สิมีบุญวาสนาเด็กกลับมารับใส่พี่น้องอีกในโอกาสต่อไปครับสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้พี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนอายุมั่นขวัญยืนค้าขายร่ำรวยขอให้มีเงินล้านเงินสิบล้านในกระเป๋าก่อนปีใหม่ทุกคนเด้อสาธุครับเอาส่งท้ายบ่มีอย่างตอบแทนนอกจากเสียง มองมองมองสายตาและจ้องหลับมองตาตาเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำว่าเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไรจ๊ะเห็นกันละไม่นานเท่าไรเธอซ่อนรักฝากส่งในหัวใจของพี่ดูสิเต็มดังตึกตักตึกตักตึกตักจะทำให้ชายเขาอายก็หมดเลยเหมือนคนละตัวลายมองมองมองสายตาและจ้องก็มองภาษาเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำว่าเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไรจ๊ะเห็นกันละไม่นานเท่าไรเธอซ่อนรักฝากส่งในหัวใจของพี่ดูสิเต็มดังตึกตักตึกตักตึกตักจะทำให้ชายก็อายก็หมดเลยเหมือนคนละตัวลายไปยังซ่อนบางตรงเธอเด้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 อ เป็นอย่างเด้อสิมากินกันหาอายบอกแค่ย้อนหักแท้แล้วในใจจ้าก็ลงเอิญก็ทำไรความเดือดร้อนความเจ็บเจ้าเป็นดอกยาแดงข้าเป็นบ่อยากหาไว้แต่งน้ำรักจริงความแต่งน้องสาวได้รู้เอาเจ้าให้เราได้ร้อนลมปากกับใจก็ดีเจ้าเหมือนน้ำวิ่งอยู่บนใบบอนสามวันก่อนเห็นดนตรีหาน้องนารีเต็มใจเสียก่อนความรักของเจ้าทำไมผ่านก่อนไม่ไปไม่หมดแน่นอนที่มาลงใจที่ก่อนรักกับนางงอนน้องหัวใจไปได้น้องไปนอนสองกับก่อนไม่ได้นอนนอนสองกับก่อนจะได้ตายไปนอนตัดลืมก่อนไม่เป็นก็เป็นลืมก่อนเป็นมาลงรอยใจเอายังของเจ้าไปสดใสของ เสียเขาและน้องยังมีทองสุขสีมุมแบบนี้ใครที่ที่ล้นไหลยอมน้องคนทุกวันจะได้มาน้อง รุ่มทันมาน้ำตาไอ้น้องรุ่มนุ่มทองมีทองมีใสน้องเอมีมาสุขน้องแต่สนุกมันเลยฮุกหัวใจเพียงเพื่ออะไรคิดว่าขับเพียงเพื่ออะไรคิดว่าขับคิดทุกข์ก็ทำรวดเร็วเกินไป ตามประมาณแนวบอกแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ใส่อกใส่ใจ อาบไอ้ละใครนะคนเขาที่ทางจะเอาหน้าไว้ไหนเองก็ได้แทงใจเองก็ได้แทงใจก็มองกลับไปเรื่องเพราะไม่มีขันยาที่เป็นเรื่องนี้เรื่องคุณสติคนไรที่ทามันไปของไอ้คนกาเป็นพาให้ลำเลียงเคียงมันไปไกล ในของความเย็นมันไม่ไกลในของความขาดทำลงจะแค่คงปิดใจในทางไว้เบิร์นจะเดินกุมสิเดินกุม โอ้ยมือของกระไร ไปเลยยำน้ำบอล
มอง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 มาสายตาและจ้องจะมองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อเข้ามาเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันไม่นานเท่าไรเห็นกันไม่นานเท่าไร สอนรักเขาฟังส่งในหัวใจลูกนี้ดูสิเต้นดัง ติ๊กฟังประดังตึกตังชักเป็นเช่นไฟอยู่ใกล้กองฟางเพราะเพราะฟางมันเป็นเชื้อเพลิงมองมองมอง มองมองมาสายตาและจ้องจะมองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อเข้ามาเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันไม่นานเท่าไรเห็นกันไม่นานเท่าไรสอนรักเขาฟังส่งในหัวใจลูกนี้ดูสิเต้นดังติ๊กฟังประดังตึกตังชักเป็นเช่นไฟอยู่ใกล้กองฟางเพราะเพราะฟางมันเป็นเชื้อเพลิงพ่อกันพ่อพอเด้อ เด้อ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 ชายเด้อเด้อเด้อชายเด้อ ขอน้ำเด้ออย่าได้คงนำมาทำให้เลยพอที่ถึงกองคนกินที่ตองสองคนห้องก็ตั้งเป็นวัยรุ่นคุณคนเฒ่าห้องคนยินทีสมัยยุคนี้วัยรุ่นรุ่นไม้ผู้ชายเปรียบเหมือนของเปลืองเงินได้ไม่เรื่องที่ลุงที่น้อยผู้หญิงนั้นเปรียบข้าวสารถุงน้ำสำคัญเลยผู้เสียงพอผู้ชายเปรียบเหมือนกับไฟกองฟางอยู่ใกล้ไม่หมดแน่นอนความรักวัยรุ่นยุคใหม่เหมือนอยู่กันไปมันคงไม่ถาวรรักจริงบอกพ่อแม่ก่อนมั่นใจแน่นอนและใครจะลองของของใครแน่ใจบอก ขอของข้าของแท้งกับพี่ข้ามาขอเมื่อนี้สิห้องเกิดว่าผัววัยรุ่นหัวกระเป๋าสู้เสียหายเกียรติไปขอบคุณแต่ไม่คนมาถูกมันใช่ได้ละสมใจทุกสิ่งมันใช่ได้ละสมใจทุกสิ่งอย่างและคนที่นี่เขามีมาที่นี้เห็นแบบนี้มันแต่ที่ทั้งหลายผู้เสียหายที่นี้เมื่อนั้นที่ลอยกลมกลมนะคะพอรักบอกว่าให้ผู้สาวเสียไปน้องใจกันดีมีพ่อมาแล้วขออ้อยลูกแก้วหาพ่อไม่มีผิดไปแล้วตัวเราผิดผิดไปแล้วตัวเราผิดในชาตินี้รับกรรมต่อไป หากกลับบ้านมาหาพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่เสียอกเสียใจวัยรุ่นไม่แก่ขังชิงสองก่อนหามห้ามแฟนไม่ไปมีลูกก็ทำยังไง ลูกน้อยก็ทำยังไงแต่ยายังไว้คิดถึงวันนี้ก็จังว่าลาพ่อนี่สุภาพสตรีเรียกได้เป็นคนติดผมก็ให้ยังเกียงติดสิให้ลำเลียงเกียงห้อยงาไปอมน้อยต้นเก่าเกียงห้อยงาข้างร้อยต้นเก่าจะเป็นปลาลอกของของเป็นซ้องเบอร์แซ่เบอร์ของตั้งบุญเด้อ ตั้งบุญเด้อ
ม่วนกันต่อกับน้องวีนฤบดินทร์ครับ เตยล่าแล้วเรื่องพี่